เอาละก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยฮะ CAT ORDER นะครับผมท่านผู้ชมฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม rov นะครับผมไม่ได้จับเกมนี้นานเป็นชาติมากนะครับผมสำหรับวันนี้ฮะมันมี skin ตัวนี้เข้าครับผมไปสะดุดตา skin ตัวนี้นี่ฮะเอาไม่ใช่ตัวนี้ดิวะ <laughs> อ่าตัวนี้ตัวนี้อ่ะนี่ skin ตัวนี้เป็นของแวนนะฮะเป็น skin ที่มาใหม่ของแวนนะมันสะดุดตาผมมากเลยนะฮะเอาวะลองกลับมาเล่นอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะเลยก็แบบอัดเป็นคลิปละกันนะฮะอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะมาดูกันว่าวันนี้ผมจะเล่นเป็นตัวนี้หรือเปล่าแต่ก่อนที่จะไปเล่นนั้นนะฮะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะฮะแต่สำหรับวันนี้ฮะมันราคามันหกร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมแต่ผมไม่ผมจะไปสุ่ม <laughs> ผมจะไปสุ่มนะผู้ชมผมจัดมาแล้วฮะท่านผู้ชมสิบสองกล่องเห็นไหมสิบสองกล่องยุงนี้ท่านผู้ชมกล่องละเก้าเนาะกล่องละเก้านะฮะท่านผู้ชมฮะเอามาสิบสองกล่องผมอยากดูซิว่าดวงผมเนี่ยจะยังเกลืออยู่ไหมเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมเกมกันนะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะไปกล่องแรกเราคิดว่าไงน่าจะได้ไหมกล่องแรกฮะกล่องแรกนับหนึ่งสองสามขอให้ออกง่ายง่ายง่ายๆกล่องแรกก็เค็มเลยกล่องแรกเค็มแล้วนะกล่องแรกเค็มแล้วนะกล่องแรกเค็มแล้วนะท่านผู้ชมมาฉันหวังพึ่งนายอยู่นะฉันหวังพึ่งนายอยู่ฉันหวังพึ่งนายอยู่ขอละเอาง่ายๆขอละไก่ละไก่ละท่านผู้ชมหมดไปสองกล่องเหลือสิบเหลือสิบเหลือสิบเอาว่ะเหลือสิบว่ะมันยังมีโอกาสว่ะไม่ว่าจะเหลือแค่หนึ่งกล่องมันก็ยังมีโอกาสกดไปแวนเฮ้ยไม่ไปอย่างนี้แสดงว่ามาแล้วกดแล้วไม่ไปมาอื้อหือหนักกว่าเดิมอีก <laughs> ดวงดวงกูทำด้วยอะไรอีกกล่องนึงกล่องที่แปดมาแวนตอกและย้ำให้มันฝังใจตอกและย้ำให้มันฝังใจตอกและย้ำเอาทีละกล่องนะผู้ชมเอาทีละกล่องให้ได้ลุ้นเอามามา <laughs> เอาไปเรื่อยๆครับผู้ชมยาวไปยาวไปผมว่าในเจ็ดกล่องนี้ยังไงก็ต้องมากล่องที่หกมาแล้วกล่องนี้มาแล้วมีแววมีแววมีแววที่แวนจะไม่โผล่ไม่โผล่ด้วยยังไม่โผล่ยังไม่โผล่ไม่เป็นไรฮะไปต่อถ้ายังไม่โผล่ไม่เป็นไรไปต่ออ่ะกล่องนี้ว่ายังไงได้ไหมมามาแต่หน้ากากแต่ตัวไม่มา เริ่มมีกินแล้วนะ <laughs> ไหนดวงเข้าแรกก็ อ่ะไปอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินกินกินมา กินมา เค็มเค็มเค็มไม่ดี มายังไงก็ต้องได้แหละ ในสี่กล่องนี้ยังไงมันก็ต้องมี ในสี่กล่องนี้ในสี่กล่องนี้ยังไงมันก็ต้องมี ไป สามสองหนึ่ง โอ้ยยังนะยังนะ จงเชื่อมั่นใน CAT ORDER ฮะผมต้องเล่นคาถาอาคมแล้วป่ะบนล่างซ้ายขวาขวาซ้ายลงบนบนล่างซ้ายขวาขวาซ้ายลงบน จงเชื่อมั่นใน CAT ORDER ฮะ แวน เข็ม อ่ะจัดไปเลยสองกล่องสุดท้ายมันต้องมีแหละ ในนี้มันต้องมีสักตัวหนึ่งที่เป็นแวน มันต้องมีสักตัว ตา เฮ้ย เข็ม เงือ โอ้ยสภาพรับไม่ได้โอเคเราไปเล่นเกมกันดีกว่าท่านผู้ชมอ่ะมาฮะท่านผู้ชมฮะอยู่กันในเกมนะครับผมวันนี้อยู่ CAT ORDER นะครับผม ไปเลนล่างไม่ได้ไม่เป็นไรไปไปอยู่เลนบนแล้วกันคนเดียวก็ได้ เหงาเหงานะฮะเฮ้ยลิกเตอร์ skin นี้ก็สวยอยู่ ทำเป็นเล่นไปไม่ได้เล่นตัวนี้นานนะถ้าเกิดว่าผิดพลาดช่วงไหนไปถอไปไปได้นะฮะโจมตีอะไรวะ โอเค ไปเพื่อนขอให้สองทีเฮ้ยคิวเลนคิวเลนมา คิวเลนมันมาโอ้โหมันลาด คิวเลนมา เออคิวเลน ไม่อยากจะเชื่อ ตัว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 เวทมันตัวเวทมัน ตัวเวทมันอยู่ ตายเนี่ย สองตัวไปดิครับ เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับถึงจะเสียบัฟแต่ก็ได้ตัวละครก็ได้อยู่นะ สองตัวไปสองตัวไป น่าอยู่เราเจอมอตอสเหรอ บัฟ โอเค โอเค ตอนนี้แหละตอนนี้แหละจะตายแล้ว มาแน่มันมาแน่มันมาแน่ท่านผู้ชมมันมาแน่ มันมาแน่ ไม่เข้าแล้วใช่ไหม โอเคขอ warp กลับก่อนนะมาเจอกันใหม่เนาะมอตอสผมมาแล้วผมกลับมาแล้วผมกลับมาพร้อม item ที่ไม่มีอะไรมากมาย อยู่ในนี้ปะเนี่ยอยู่ในนี้ปะเนี่ย หายไปแล้ว Dragon Answer เฮ้ย skin ก็สวยอยู่นะ skin season นะฮะ เปลี่ยนดาบเป็นสีฟ้าด้วยมอตอสลงมากลางแล้วครับตามดีกว่าผมตามดีกว่าจังหวะนี้ มอตอสผมมาแล้ว มอตอสผมมาแล้วมันวิ่งปะวิ่งจริงด้วย ขโมยเลยไม่ได้เล่นนาน เฮ้ยเพื่อนบวกกันอยู่ โอเค เอาไปกิน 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 สวย ถึงปะไม่ถึงละโอ้ยกาลีมันวิ่งเร็ว เฮ้ยขโมย buff ได้เพื่อน เทล เทล buff ไหมครับ เอา buff ไหมครับ เอา buff หน่อยเร็ว buff หน่อย เอ้ย เอา ไม่ตีละเทลสวยละสวยละผมสวยละ damage ด้วยพอเมื่อกี้ฮายาเตะมาฮายาเตะมาฮายาเตะมา เยอะจังวะ ว่าจะเข้าแต่ไม่เข้าดีกว่า ลิเลียลิเลียโอ้โหปืน สภาพเฮ้ยหมอตอนมาไม่ไปละ โอเค ฉันจะตอด ค่อยๆตอดมันค่อยๆตอดมัน มีคนมาสองตัวฮะ เพื่อนบวกละ ขอโทษที ได้หนึ่ง ได้สองปะเนี่ย มันคุ้มปะวะ เฮ้ยไม่โดน โอเค สวย วู้ฮู้จังหวะนี้มอตอสกลับมา สวนขึ้นไป สวนขึ้นไป เอาปะล่ะ มอตอสไม่โดดวะ มอตอสไม่โดดเหรอครับมอตอสไม่โดดจริงเหรอ ทำไมโดดช้าจังเลยเพื่อน ตัดสินใจช้าไป ตัดสินใจช้าไป เอส พี เหลือน้อยแล้ว ป้อมนี้เราจะได้ไหมเนาะ คิวเลนอย่ามานะ คิวเลนอย่ามานะ คิวเลนอยู่กลางโอเคป้อมนี้ก็เป็นของเรานะฮะท่านผู้ชม สวย ไถสกองได้ไหม โลบอีกแก รู้สึกว่าเหมือนจะมานะ ถ้าจะมาแบบนี้ก็ กลับก่อนละกันนะ มอตอสยังอยู่นะฮะ ตรงกลางนี้เล่นได้ไหมเนี่ยเยอะอยู่นะ เยอะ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 เทลเทลเทล เทลครับเทลเทล อ้าวโทษที ผมพลาดเอง <laughs> ผมนึกว่าคิวเลนจะเข้าเออ ผมก็เลยถอยออกมาไม่คิดว่าเทลมันจะสู้ มันนี่เลย โอเค สวยสวยอยู่ มีนายอยู่นี่ ฟึบฟึบ ฟึบอ่าปุ๊บปั๊บรับโชคปุ๊บปั๊บรับโชคติดสตันอืม ปุ๊บปั๊บรับโชคปุ๊บปั๊บรับโชค ถอยลงมาก่อนไหมเพื่อน ถอยลงมาก่อนไหมโอ้โห ปุ๊บปั๊บรับโชคปุ๊บปั๊บรับโชค เอาป้อมได้เหรอ เอาป้อมได้จริงเหรอ เอ้ย ขึ้นได้เหรอวะ เข้าไม่ได้นะผมว่า ตรงกลางมันอยู่ได้ไงวะ ไม่คุ้มเลยแก๊ก เพื่อนสารพัดสารเพ <laughs> ถ้าผมเข้านี่เจ๊ก็ตายฮะท่านผู้ชมกลางมาแล้ว กลางมา กลางมา สวย ใน ยังถึงอีกเหรอเมื่อกี้ สภาพ สภาพผมยังถึงอีกเหรอเมื่อกี้ เอ้ยมีนา <laughs> เจ้าอีกวะนะเพื่อนไม่เอานะ ใจเย็นนะเพื่อน ดึงมีนากลับมาแจ็คดูดได้ผมรอเข้าหลัง จังหวะนี้ผมรอเข้าหลัง มา อยู่ข้างหลังแล้วเพื่อน อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังแล้ว อยู่ข้างหลังแล้วเพื่อน อยู่ข้างหลังแล้วครับสามสองหนึ่ง skill cooldown อยู่โอเคไม่เป็นไร มอตอได้มอตอได้ มอตอได้ครับผม เข้าหลัง <laughs> เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ มันอยู่ตัวนี้มันอยู่ กันเวทหน่อยจบแล้วนะ จบแล้วนะ ไม่ออกมาจบแล้วนะ จบเลยแล้วกัน เป็นไง ข้าจับตาดูเจ้าอยู่ท่านผู้ชม แต่ก็เซ็ง <laughs> ไม่ได้เล่นแวนเลย โอ้โห แย่อยู่สำหรับผมนะ กะว่าจะมารีวิว skill แวนสักหน่อย ไม่ได้เล่นเลยฮะไม่เป็นไรนะฮะเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้เล่นตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมเอาแค่ขำๆแล้วกันนะฮะตอนนี้ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะผมเพิ่งกลับมาเล่นมาอยู่ที่ Diamond V นะครับผมต้องขออภัยด้วยจริงๆถ้าเกิดว่าผิดพลาดช่วงไหนไปนะฮะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะที่เข้ามารับชมเนี่ยก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเอ้ยแมวอยู่หนใดวะ skin นี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย รวบอือหือโอเคฮะสำหรับวันนี้ bye นะครับผมบ๊ายบายจ้า